ไม่มีใครอยากรู้สกูตเตอร์เนอะมีตังค์ปะล่ะมีตังค์ก็ซื้อ นี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวท็อปครับ ของคนที่ชอบเดินทางปีนี้เลย มันมีอะไรดีมาแกะกล่องกันดีกว่า โอ้โหหนักมากหนักที่สุดในชีวิต ไม่ดูไม่ต้องดู นี่คือ Segway Max G3 นะครับ ไม่ปล่อยได้แล้ว หนักมากอะหนักแบบไม่รู้จะอธิบายไงเลยว่ะเทปนี้จะดิบๆ ไม่ต้องตัดนะเราดูดิ จะได้รู้เป็นไงหงุดหงิดมากรีวิวตอนตีสองตีสามเงี้ยกลับบ้านกันหมดแล้วแต่ละคน นานๆบ่นทีนึงนะ อย่าตัดออกนะเว้ย ตัวเนี้ยความเร็วสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าความชัน สามสิบเปอร์เซ็นต์คันนี้เอาได้ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ใช้เวลา สองจุดสี่ วิกดให้ไปถึงแล้วได้เลย มีระบบไฮดรอลิก สี่ จุดครับ เมื่อก่อนที่ผมเรียกมันไข่สั่นเพราะมันปัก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 แม่งโคตรน่ารำคาญตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นละ มันทำให้เราขับ smooth ขึ้นเวลาเจอไอ้พวกความไม่เรียบ โช้คหลังไฮดรอลิกปรับ preload ได้ครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอ Smart ที เอฟ ที นะครับ ขนาด สองจุดสี่ นิ้ว บอกการขับขี่แบบเรียลไทม์ที่ผมไม่เคยมีนะ มันแจ้งเตือนสายเรียกเข้าได้ รู้จัก Fast Charging ใช่ไหมอันนี้มัน Flash Charge ชาร์จไวรองรับการชาร์จ สอง พอร์ต สามจุดห้า ชั่วโมง ชาร์จได้ศูนย์ถึงร้อยครับ ผ่านพอร์ตเดียวนะ แต่ถ้าชาร์จ สอง พอร์ตพร้อมกันอ่ะเหลือ สองจุดห้า ชั่วโมง ใครมันจะชาร์จ สอง พอร์ตวะฮะรีบไปไหน อ๋อ มันมี built-in adapter อันเนี้ยผมชอบเกือบที่สุดเลยนะ สกูตเตอร์คันเบ้อเร่อแต่พกสายแค่นี้สายเดียวเลย ชาร์จมันได้เลย เพราะมันมีอะแดปเตอร์ในตัวครับ ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ แปดสิบ กิโล แต่ถ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดมันจะวิ่งได้ หกสิบห้า กิโล ที่เป็น หกสิบห้า กิโลเมตรอ่ะเป็นของพวกเวอร์ชันยุโรปครับ รุ่นนี้จะเป็น สี่สิบ กิโลเมตร เพราะเนี้ยมันหนัก ยี่สิบห้า กิโล แต่ข้อดีมันรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล อันนี้ผมชอบสุดเลยนะ แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันสวยที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมานะ แล้วมียางสำหรับเดินทางระยะไกลนะครับ เพิ่มระยะทางการขับขี่ได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะ ข้อมูลผิดไม่ได้นะ ยางนะครับเขาบอกเป็นยางลมไร้ยางในขนาด สิบเอ็ด นิ้ว เขาอัปเกรดมานะครับ มีการใส่สารกันรั่วซึม เป็นสารที่เวลายางโดนอะไรที่มันจะเป็นเจลคอยอุดรูรั่วครับ ก็ดีนะอันนี้ เพื่อยึดเกาะถนนเยอะขึ้น ให้มันทนทานทุกสภาพผิว เอาลงเอาลงหนักไม่ไหวแล้วพี่ถืออย่างนี้ไม่ไหวลงลงลงโอ้โหโต๊ะเลอะอะไรเช็ดไปพี่รีวิวไป มันระบบดิสเบรกคู่นะ ที่รับการอัปเกรดมา มันเป็นระบบ Double Action Piston Disc Brake มีระบบ Smart บี เอ็ม เอส นะครับ สองจุดศูนย์ มันเป็นระบบบริหารจัดการพลังงานแบตเตอรี่อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ดีมีแบบนี้มันก็ป้องกันความร้อนสูงความร้อนเกินได้ แม้ว่าเราจะพามนุษย์ไปดวงจันทร์ได้แล้ว แต่การขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีสายเรียกเข้าที่หน้าจอยังต้องพึ่งพา ไอติมวอลมาแล้วค่ะ ตื้อตื้อตื้อโคตรทันสมัยเลย คือถ้าเราใช้ระบบ Airlock เนี่ยใกล้ตัวรถปุ๊บ ก็ใช้งานได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่าน รองรับ Apple Find My นะ ระบบไฟหน้าไม่ธรรมดา อัจฉริยะด้วย ไฟก็ หก วัตต์ ซึ่งมันเป็น auto มืดก็เปิด มันสามารถได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ฟุต ระบบไฟใต้ท้องแบบใหม่ครับ มันเพิ่มการมองเห็นครับ แล้วก็ความปลอดภัย มาตรฐานกันน้ำระดับสากล เวลาขี่ผ่านน้ำอะไรพวกนี้มันไม่ต้องห่วงครับ ตัว body ไอ พี เอ็กซ์ หก แต่ตัวแบตเตอรี่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ ถ้าคุณอยากใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องใช้ Segway Mobility App หน้าตาแบบนี้ ติดตามสถานะการขับขี่ระดับแบตเตอรี่ สามารถตั้งค่าปุ่มควบคุมต่างๆ ตามต้องการได้ ก็คือ customize ได้ ไอ้พวกนี้ต้องมีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ ราคาล่ะ ปึ้ง โอ้โห มันตบหัว ไม่ใช่สกูตเตอร์ถูกๆ นี่คือสกูตเตอร์ที่แพงฮะ มีตังค์ปะล่ะ มีตังค์ก็ซื้อ อยากได้สกูตเตอร์ที่ถูกกว่านี้ ก็ไปซื้อสกูตเตอร์ถูกกว่านี้ อยากได้ตัวท็อปก็มาลองดูตัวนี้ดู จริงๆ ง่ายๆ ไม่ได้ป้ายยา ประกันดีสุด top speed ดีขึ้นชันได้ สวยชิบหาย มี ด้วยผมมีหลายตัวมากไอ้ Segway เนี่ยอ่ะพูดจริงก็ทั้งซื้อเอง ทั้งมีสปอนเซอร์ เสียบางส่วนอะไรรวน ก็เรียกเข้ามาเอาไปเลย ตลอดอายุการใช้งานนะ จริงๆ มี สอง รุ่นนะ Segway แซด ที สาม Pro ที่ผมเคยรีวิวไป กับตัวนี้ Segway Max G สาม ถามว่าผมชอบตัวไหน รูปร่างชอบตัวนี้ Segway Max G สาม เนี่ยนะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่พรีเมียม แซด ที สาม Pro ที่ผมเคยรีวิวอะครับ มันเหมาะกับการขับขี่ออฟโรดแบบผจญภัยหน่อย แต่ Max G สาม ตัวเนี้ยมันหล่อมากสำหรับเดินทางในเมืองได้ระยะที่ไกลกว่านิดหน่อย สรุปมีตังค์ก็ซื้อขับในเมืองก็ Max สาม ไม่กลัวหนักก็ แซด ที สาม Pro จบ
Cuman. Cuman. Cuman.
Subscribe subscribe subscribe.